ยินดีที่ได้เจอกันครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเหมาะสำหรับการใจมาเองและสิ่งมักและพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น ถ้าคุณมีเรื่องที่อยากที่อยากพูดคุยเรื่องใหม่ๆ บอกมาได้เลย ผมพร้อมช่วยเต็มที่ครับ เยี่ยมมากเลยครับ การใช้ ChatGPT เป็นเครื่องมือช่วยสร้างเนื้อหาสำหรับคลิปวิดีโอเป็นไอเดียที่ดีมาก ถ้าต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างสคริปต์ การตั้งคอนเซปต์ หรือไอเดียใหม่ๆ บอกมาได้เลยครับ ผมพร้อมช่วยเซอร์ได้เลยครับ ต่อไปนี้คือตัวอย่างไอเดียสำหรับการพัฒนาคลิปวิดีโอโดยใช้ ChatGPT เป็นตัวช่วย เน้นคลิปแนะนำเทคโนโลยี เอ ไอ หัวข้อ ChatGPT คืออะไร ใช้อย่างไรให้ชีวิตง่ายขึ้น ห้า ไอเดียสร้างรายได้เสริมโดย เอ ไอ ที่ใครก็ทำได้ สิ่งที่ทำได้ เล่าให้ผู้ชมฟังเกี่ยวกับ ChatGPT ใช้ช่วยเขียนบทความ ตอบคำถาม หรือสร้างไอเดียธุรกิจใหม่ๆ แนะนำวิธีการตั้งคำถามที่ได้ผลลัพธ์ตรงใจ ต่อ คลิปสาระหรือ How to หัวข้อ เขียนบทความเร็วใน ห้า นาทีด้วย ChatGPT สอนทำคอนเทนต์ TikTok ด้วยไอเดียจาก เอ ไอ สิ่งที่ทำได้ อธิบายวิธีใช้ ChatGPT เพื่อช่วยสร้างหัวข้อเขียนคำบรรยาย หรือคิดไอเดียใหม่สำหรับคลิป สร้างความบันเทิง หัวข้อ ทดสอบ เอ ไอ ตอบคำถามยากแบบหา ChatGPT แต่งนิทานตามคำขอหนึ่งนาที สิ่งที่ทำได้ ให้ผู้ชมร่วมสนุกโดยส่งคำถามหรือหัวข้อแปลกๆมา แล้วใช้ ChatGPT ตอบ ลองสร้างเรื่องตลกหรือนิทานสดๆ Z คลิปรีวิวหรือเปรียบเทียบหัวข้อ ChatGPT versus คนจริง ใครจะเขียนคอนเทนต์ได้ดีกว่ากัน เอ ไอ ช่วยงานยังไงในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ทำได้ ทดลองให้ ChatGPT และคนเขียนเนื้อหาแล้วเปรียบเทียบผลลัพธ์ อธิบายข้อดีข้อเสียในการใช้ เอ ไอ ในแต่ละสถานการณ์ ห้าสร้างแรงบันดาลใจไอเดียหัวข้อ เริ่มต้นทำคลิปวิดีโอจากสมโดย เอ ไอ ช่วยได้ยังไง เปลี่ยนไอเดียเป็นเงินโดย ChatGPT สิ่งที่ทำได้ แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง พร้อมแนวทางเริ่มต้น แล้วให้ผู้ชมเห็นว่าการใช้ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าสนใจหัวข้อให้เป็นพิเศษ หรืออยากให้ช่วยเขียนสคริปต์หรือขยายความบอกมาได้เลยครับ ได้เลยครับ ใช้เวลาศึกษาได้เต็มที่ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการไอเดียเพิ่ม บอกได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ขอให้สนุกกับการสร้างสรรค์ผลงาน และขอให้สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ